เขานะคะว่าจะเขาเขาจะนำเข้ามาเทรดในเดือนในปีนี้แน่ๆแต่ว่าไม่ทราบเดือนไหนนะคะแต่บนเวทีนี้ทุกท่านเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของฟิวเจอร์ทั้งนั้นเลยก็จะให้ทั้งความรู้ด้วยแล้วก็ให้เทคนิคในเรื่องของการซื้อขายเบื้องต้นไปด้วยนะคะขออนุญาตเริ่มที่คุณสุรงค์ได้ไหมคะ <laughs> คุณสุรงค์ถามนิดนึงเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทางคุณพงษ์พันธ์ก็อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันดิบไปแล้วถามนิดนึงว่าซื้อน้ำมันดิบกับซื้อ oil future ต่างกันไหมคะ
เอ่อต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับคือถ้าเราพูดถึงเรื่องของน้ำมันที่เป็น physical หรือตัวเนื้อน้ำมันเนี่ยกระบวนการมันมากมายหลากหลายมากนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราต้องการน้ำมันเอ่อถ้าเราซื้อวันนี้น้ำมันที่จะมาส่งมอบก็คืออีกสองเดือนข้างหน้านะครับแล้วก็ต้องมีเรื่องของการขนส่งต้องมีเรื่องของคุณภาพน้ำมันการเปิด
ค่ะ
แอล ซี ต่างๆนะครับซึ่งถ้าในฟิวเจอร์แล้วก็จะไม่มีเรื่องของตัวเนื้อน้ำมันเข้ามาเกี่ยวข้องก็จะเป็นเรื่องของราคาเพราะฉะนั้นก็จะเป็นโอกาสนะครับซึ่งนักลงทุนนะครับซึ่งไม่ต้องมีน้ำมันเป็นของตัวเองเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาลงทุนในน้ำมันดิบใน oil future นี้ได้นะครับเพราะงั้นจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่ามันเปิดโลกของการลงทุนให้กับนักลงทุนในระดับกลางระดับย่อยซึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บเนื้อน้ำมันคงไม่มีใครอยากจะเอาน้ำมันดิบไปเก็บไว้ที่บ้านนะครับไม่มีความจำเป็นนะครับ
ค่ะ ไม่ปลอดภัยค่ะเป็นแหล่งเชื้อเพลิงโดยตรงเลยนะคะต้องถามต้องถามคุณสุรงค์เพราะว่าเข้าใจว่าคุณสุรงค์เนี่ยก็เข้าไปเทรดในฟิวเจอร์ด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงด้วยแล้วก็เป็นคนที่เทรดน้ำมันดิบจริงๆนะคะเพราะเป็นโรงกลั่นนะคะต้องซื้อน้ำมันเก็บมาไว้แล้วก็บริหารในเรื่องของสต็อกน้ำมันด้วยนะคะอันนี้เปิดให้ฟังคร่าวๆว่าไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าน้ำมันดิบต้องเก็บมาเป็นน้ำมันดิบเลยแล้วก็มีขั้นตอนต่างๆมากมายแต่ถ้าซื้อในส่วนของฟิวเจอร์นั้นก็ซื้อบนกระดาษ
ใช่ครับ
ที่เทรดกัน
ครับที่สำคัญคือไม่ต้องผ่านกรมศุลกากรนะครับซื้อขายตัวนี้
ทำไมล่ะคะผ่านกรมศุลกากรมันมีอะไรหรือเปล่า
เพราะถ้าซื้อน้ำมันดิบเข้ามานี่ต้องมีกระบวนการนำเข้านะครับเสียภาษีอะไรต่างๆแต่ว่าประเด็นที่สำคัญก็คือที่สำคัญก็คืออย่างนี้ครับโอกาสซึ่งนักลงทุนรายย่อยนะครับนักลงทุนอย่างพวกเราเนี่ยนะครับเอ่อสามารถที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับสินค้าโภคภัณฑ์ระดับโลกได้นะครับเอ่อจริงๆต้องบอกน้ำมันกับทองเนี่ยจุดที่สำคัญที่แตกต่างกันในอดีตก็คือว่าทองเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราใกล้ตัวนะครับเราไปซื้อที่ตามร้านทองก็มีความรู้สึกเป็นทองคำแต่น้ำมันเนี่ยมันรู้สึกว่ามันไกลตัวแต่วันนี้เองเนี่ยนะครับก็ต้องขอบคุณตลาดหลักทรัพย์ซึ่งเอาน้ำมันดิบมาใกล้กับการลงทุนของพวกเราได้ครับก็เป็นประโยชน์มากและผมคิดว่าประโยชน์อันนี้มันกระจายต่อไปและถ้าเราทำสำเร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเป็นศูนย์กลางในการที่จะทำเรื่องตลาดอนุพันธ์ให้กับภูมิภาคแล้วก็พร้อมที่จะต้อนรับการเปิดตลาด
ค่ะ ค่ะ
Asian Economic Community ใน สองพันสิบห้า ด้วยครับ
ค่ะไหนๆก็พูดถึงเกี่ยวกับ Gold Future แล้วนะคะขอมาที่แม่งานดีกว่านะคะเจ้าภาพค่ะที่ไม่รู้จะเทรดเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยถามทีหลังอีกทีนะคะพี่ตุ๊คะพี่ตุ๊ Gold Future เชื่อว่าหลายท่านเนี่ยคุ้นอยู่แล้วแหละ ต่างไหมคะกับเรื่องของ Oil Future ถ้าเอามาเทรดจริงๆ
ค่ะถ้าเกิดพูดถึงในแง่ของในเรื่องของ futures นะคะ
ค่ะ
คิดว่าในเรื่องของกรรมวิธีหรือวิธีการที่ผู้ลงทุนเนี่ยเข้ามาซื้อขายไม่ว่าจะเป็น gold future หรือ oil future เนี่ยไม่ต่างกันนะคะเพราะว่ามันก็จะเป็นเสมือนว่าเป็นเครื่องมือทางการเงินที่ท่านสามารถที่จะเข้ามาซื้อด้วยวิธีการช่องทางเดียวกันแต่ว่าในเรื่องของกรรมวิธีในสิ่งที่ในทีมงานของตลาดอนุพันธ์และตลาดหลักทรัพย์ที่ทำงานกันเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยเพราะว่าถ้าดูในเรื่องของทองเนี่ยเป็นเรื่องอะไรที่เมื่อกี้คุณสุรงค์บอกแล้วนะคะทองมันใกล้ตัวเพราะเราเห็นร้านทองที่เยาวราชเนี่ยจริงๆต้องเรียนว่าร้านทองเนี่ยมีอายุยาวกว่าตลาดหลักทรัพย์ด้วยซ้ำนะคะมีอายุหกสิบกว่าปีกันทุกคนนะคะแต่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยอายุแค่สามสิบเจ็ดปีนะคะงั้นเราจะคุ้นเคยในเรื่องร้านทองแต่ว่าถ้าเป็น Gold Future เนี่ยเราจะเห็นว่าสิ่งที่เราไปทำขึ้นมาก็คือเราได้รับความร่วมมือนะคะจากผู้ที่ขายทองเขาขายทองแท่งแล้วขายทองรูปพรรณแล้วเขาเปิดมาเปิดอีกบริษัทหนึ่งมาขาย Gold Future ด้วยนะคะอันนี้ก็เลยทำให้สิ่งที่เขามีฐานลูกค้าในการซื้อทองแล้วเนี่ยสามารถที่จะมากระจายว่าจะซื้อทองแบบหลากหลายรูปแบบนะคะแต่ว่าในเรื่องของน้ำมันเองเนี่ยส่วนใหญ่ในประเทศไทยต้องเรียนว่าเราคุ้นเคยเฉพาะน้ำมันที่เติมน้ำมันรถยนต์น้ำมันที่ใช้เพื่อการอุตสาหกรรมหรือเพื่อการขนส่งจริงๆน้ำมันเพื่อใช้ในการลงทุนเนี่ยยังยังเรียกว่าห่างไกลเรามากๆอันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นโจทย์ที่ว่าทีมงานของเราต้องทำงานว่าทำยังไงให้ผู้ที่ อยากจะใช้น้ำมันมาเป็นเรื่องของการลงทุนเนี่ยเขาจะรู้สึกใกล้ชิดมากขึ้นนะคะและใกล้ชิดเหมือนทองมากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นโจทย์ของเราซึ่งต้องบอกเรียนว่าเราได้รับความร่วมมือจากทั้งไทยออยล์และกลุ่มปตท.เป็นอย่างมากในการที่จะเมื่อกี้ได้ยินคุณสุรงค์พูดก็ค่อนข้างดีใจนะคะว่าเราทำอะไรดูเป็นประโยชน์เหมือนกันนะคะก็ก็จะทำให้นักลงทุนของเราเองเนี่ยสามารถที่จะกระจายเงินลงทุนจากเดิมที่จะลงทุนแต่เช่นเงินฝากธนาคาร
ค่ะ
ลงทุนในตราสารหนี้หรือในหุ้นตอนนี้มีทางเลือกมากขึ้นกว่าเดิมแล้ว
ค่ะคุณชาญชัยคะถ้าอนาคตข้างหน้าเนี่ยน้ำมันจะขึ้นเนี่ยใน oil future เราควรจะทำไงดีคะ
อ๋อคือจริงๆในอนุพันธ์เนี่ยมัน คงต้องเรียนว่าอนุพันธ์ใดๆเนี่ยนะครับคงใช้เป็นเครื่องมือนะครับนะซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยมันก็คงทำงานในสามลักษณะด้วยกันอันที่หนึ่งเนี่ยเราใช้เป็นเครื่องมือในการป้องกันความเสี่ยง
ค่ะ
อันที่สองที่เราเรียกว่าเป็นค้ากำไรหรือเรียกว่า arbitrage นะครับและอันสุดท้ายคืออันที่ท่านทั้งหลายกำลังนั่งรอฟังอยู่ก็คือว่าใช้ในการเก็งกำไรในทิศทางนะครับจากคำถามที่ว่าถ้าขึ้นทำไงขึ้นก็ long ลงก็ short นะครับคือ future เนี่ยมันง่ายง่ายที่จะเข้าใจนะครับแต่ว่าผมว่ามันยากที่จะ สิ่งที่อยากจะแนะนำหลักๆก็คงอยากจะเรียนว่าถ้าคนที่ลงทุนในอนุพันธ์อยู่แล้วเนี่ยเพียงจะเข้าใจในเรื่องของกฎกติกาในการลงทุนในตลาดอนุพันธ์นะครับส่วนคนที่ยังเนี่ยนะครับผมคิดว่าสิ่งแรกเลยเนี่ยคือต้องทำความเข้าใจและศึกษาก่อนนะครับอย่างน้อยที่สุดควรจะรู้สามเรื่อง
ค่ะ
ในการลงทุนอนุพันธ์ที่แต่ถึงแม้เราจะลงทุนในหุ้นมาสิบกว่าปีเนี่ยแต่ถ้าเราจะเริ่มอนุพันธ์เนี่ยผมคิดว่าเราจำเป็นจะต้องศึกษาทำความเข้าใจมันอย่างน้อยที่สุดต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้สัญญามาตรฐานเนี่ยคืออะไรนะครับเรากำลังซื้อขายอะไรอย่างในกรณีนี้เนี่ยสัญญามาตรฐานของน้ำมันคืออะไรเวลาเราเข้าไปซื้อเนี่ยเราซื้ออะไรอยู่นะครับซื้อน้ำมัน กี่บาร์เรลนะครับ contract size เท่าไหร่ อันที่สองที่ควรต้องรู้ก็คือว่าระบบการลงทุนในอนุพันธ์นั้นเนี่ยอย่างที่ท่านผู้จัดการตลาดได้เรียนไปนะครับว่าเรากำลังซื้ออนาคตเพราะฉะนั้นการลงทุนในระบบอนุพันธ์นั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นระบบ margin นะครับคือเราซื้อของวันนี้เพื่อส่งมอบในอนาคตเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าคุณไม่ต้องจ่ายเงินทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่เอาเงินมาวางมัดจำให้ผมสักหน่อยนะว่า make sure ว่าหรือมั่นใจว่าถึงเวลาคุณจะส่งมอบผมได้หรือจะ settle กันได้ถ้าเงินคุณขาดไปหรือผลเกิดขาดทุนในในบัญชีนี้ก็ต้องเอาเงินมาเติมนะถ้ากำไรคุณก็เอาออกไปนี่คือระบบนะครับต้องทำความเข้าใจและสุดท้ายก็คือว่าต้องเข้าใจเรื่องที่สามก็คือว่ามัน mark to market นะครับการ mark to market นั้นเนี่ยมันคิดกำไรขาดทุนทุกวัน มันไม่เหมือนหุ้นนะครับหุ้นเราซื้อไปวันนี้ซื้อปตทไปร้อยบาทเอาเงินไปจ่ายร้อยบาทและจะกำไรหรือขาดทุนยังไงเขาก็ไม่มาเรียกเงินเราเพิ่ม
มีเงินปันผลด้วย
มีเงินปันผลด้วยแต่ว่าสัญญาอนุพันธ์เนี่ยมีอายุ มีการวางหลักประกัน
ค่ะ
ซึ่งถือเป็นแค่เพียงเงินมัดจำ พรุ่งนี้ mark แล้วขาดทุน เงินคุณลดลงเงินคุณจะหายไปจากบัญชีทันที
ค่ะ
ถ้าลดลงอย่างมากเขาบอกว่าช่วยเอาเงินมาเติมหน่อย ถ้าไม่เอามาเติมบังคับขาย นะครับและสิ่งเหล่านี้คือกติกาที่อย่างน้อยที่สุดต้องเรียนรู้สำหรับคนที่จะเข้าในตลาดอนุพันธ์ ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรมันใช้เลเวอเรจมากหรือมันมีเกียร์ริ่งมากเพราะฉะนั้น ผลตอบแทนก็สูง ผลขาดทุนก็สูงเพราะฉะนั้นอะไรที่มีความแฝงสูงเนี่ยก็ผมอยากให้ไม่ต้องรีบนะครับตลาดเราเปิดปีละสองร้อยสี่สิบห้าวันต่อปีเพราะฉะนั้นไม่ต้องว่าพรุ่งนี้ฉันจะซื้อเลยใช้เวลาศึกษาให้เข้าใจก่อนค่อยๆลองนะครับผมอยากแนะนำว่าค่อยๆลองถ้าผีผ่านเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าร้อยละ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
และจะลงทุนทำไมคะเนี่ย
คือถ้าไม่ศึกษานะครับเพียงก็อยากจะฝากเน้นย้ำเรื่องสิ่งเหล่านี้เป็นเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ค่ะ
คนไทยเนี่ยไม่ชอบศึกษานะครับแต่การศึกษา หารายละเอียดจะทำให้เราเป็นผู้ชนะในตลาดได้ครับ
ค่ะ แต่วันนี้พี่หมูมีเคล็ดลับบอกว่าจะให้ชนะตลาดใช่ไหมคะเดี๋ยวรอไว้ท้ายๆนะคะพี่หมูจะฟันธงให้ว่ามีวิธีการว่าลงทุนยังไงที่จะชนะตลาด
ผมยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในตลาดอยู่เลยแต่ว่าผมก็ยังไม่ชนะสักทีทันที
อย่างอย่างน้อยๆก็ต้องมีแพ้บ้างนะคะเพราะโบรกเกอร์จะได้อยู่ได้
ครับผม
<laughs> มันนั้นโบรกเกอร์อยู่ไม่ได้ถามนิดนึงนะคะสำหรับคุณสุรงค์ค่ะคุณสุรงค์ก่อนที่เราจะลงทุนกันเนี่ยคุณสุรงค์เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการเทรดน้ำมันต่างประเทศคุยกับโอเปกก็คุยมาแล้วนะคะตัวต่อตัวแล้วก็เป็นคนที่เข้าไปรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของน้ำมันอย่างเงี้ยน้ำมันเนี่ยเวลาเขาเคลื่อนไหวเนี่ยมันมีตัวไหนบ้างคะที่เราต้องดูเป็นพิเศษอย่างเรื่องของการเทรดล่วงหน้าเนี่ยมันมีอิทธิพลสูงไหมคะในการที่จะลากจูงน้ำมันไปในทิศทางขึ้นหรือลง พวก hedge fund ทั้งหลายเนี่ย
ครับ ขอบคุณครับคุณวัฒน์จริงๆแล้วต้องบอกนะครับน้ำมันทองคำหุ้นอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยเป็นพี่น้องกันแต่มีคนละนิสัยนะครับนิสัยก็ไม่เหมือนกันเพราะงั้นการลงทุนมีความเสี่ยงเนี่ยเราก็จะต้องดูว่าเราลงทุนในตัวเนี้ยในน้ำมันตัวเนี้ยพี่คนเนี้ยมันมีอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เรียนนะครับตะกี้นี่คุณพงษ์พันธ์พูดไปนิดหน่อยแล้วว่าไอ้กลไกของน้ำมันเนี่ยมันเกิดจาก ประเด็นหรือพารามิเตอร์หรือ factor อยู่ประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับ factor ตัวที่หนึ่งคือเรื่อง geopolitics คือเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์นะครับถ้าเราจะเห็นนะครับว่าในปีเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ยพออิหร่านประกาศนะครับว่าจะมีนิวเคลียร์ราคาน้ำมันก็ขึ้นนะครับพอไนจีเรียจับตัวยึดตัวประกันก็น้ำมันก็ขึ้นนะครับเกาหลีเหนือยิงจรวดใส่ญี่ปุ่นก็ขึ้นนะครับมันมีแต่ทางขึ้นนะครับนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่มีความสำคัญก็คือ
ค่ะ
geopolitics ก็คือเราจะต้องรอบรู้เรื่องการเมืองระหว่างประเทศอย่างวันนี้ประเด็นที่ลิเบียนะครับลิเบียก็คือเรื่องของการการเมืองระหว่างประเทศเหมือนกันนะครับประเด็นว่า ทำไม ดูเสมือนว่าผู้ผู้ต่อต้านเนี่ยจะชนะทำไมน้ำมันมันลงนะครับคือพูดง่ายๆก็คือว่า คนเขากลัวว่าเศรษฐกิจของโลกเนี่ยมันจะฟุบลงแล้วก็มีน้ำมันเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งล้านบาร์เรลจากลิเบียเนี่ยเลยทำให้ราคาน้ำมันมันตกแต่ว่า geopolitics เป็นเรื่องที่สำคัญ เรื่องที่สองคือเรื่องภูมิอากาศนะครับภูมิอากาศเนี่ยก็อยากจะเน้นนิดนึงว่าอากาศเนี่ยมันมีปัจจัยที่ความสำคัญมากนะครับถ้าเราจะไปดูแล้วนะครับถ้าฟังข่าวท่านนักลงทุนจะได้เอ่อเอ่อมีโอกาสเอ่อได้วิเคราะห์ข้อมูลตรงนี้ได้ว่าในช่วงฤดูนี้นะครับฤดูกันยาตุลาเนี่ยเป็นฤดูมรสุมนะครับอันนี้มรสุมที่ไหนมันสำคัญถ้าเป็นมรสุมที่บางประเทศมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่ถ้ามันมีมรสุม ไปที่เมืองเท็กซัสนะครับเมืองกาเวสตันเท็กซัสเนี่ยซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมของโรงกลั่นเนี่ยนะครับมันจะมีปัญหาคือโรงกลั่นก็ต้องหยุดกลั่นเพราะงั้นน้ำมันในสหรัฐก็จะเริ่มขาดแคลนเพราะงั้นราคาน้ำมันก็จะมีแนวโน้มขึ้นเพราะงั้นวันนี้เวลาเขาวิเคราะห์น้ำมันเขาดูว่าปีนี้มรสุมมากี่ลูกและจะเข้าเป้ากี่ลูกนะครับอันนี้เพราะงั้นมรสุมก็จะเป็นตัวที่มีความสำคัญไม่ใช่มรสุมทางการเมืองนะครับนี่เราพูดถึงมรสุมคือดินฟ้าอากาศนะครับ
ดูสองตัวหลักๆยังไม่อีกเหรอคะ
ยังครับยังมีอีกครับ ไม่รู้คุณนาวจะให้เวลาผมเท่าไหร่แต่ว่าผมจะพูดสั้นๆกันแล้วกันนะครับเพราะผมพูดได้เป็นชั่วโมง
ฟังดูยากนะ ได้เลยค่ะเต็มที่เลยค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะเลิกกันประมาณสองทุ่มค่ะ
โอ้โหอย่างนั้นเลยนะครับตัวที่สามก็คือตัวที่เขาเรียกว่า inventory นะครับอันนี้ก็ต้องเรียนไว้นะครับท่านเอ่อท่านท่านน้องคงจะได้เข้าใจนะครับคำว่าการสำรองน้ำมันเราก็ต้องไปดูว่าสำรองที่ไหนนะครับตัวที่น่าสนใจที่สุดคือการสำรองน้ำมันเบนซินหรือน้ำมันแก๊สโซลีนที่สหรัฐนะครับเพราะว่าสหรัฐเองเนี่ยใช้น้ำมันเบนซินมากที่สุดในโลกวันนึงประมาณเก้าล้านบาร์เรลเลยนะครับตัว inventory ของสหรัฐจะเป็นเครื่อง บ่งชี้เป็น leading indicator ว่าราคาน้ำมันมันจะขึ้นลงถ้า inventory มันน้อยเนี่ยราคาน้ำมันก็จะสูงขึ้นคราวนี้เขาจะเก็บกักน้ำมันเนี่ยเขาจะเก็บกักในช่วงต้น ตรงกลางปีนะครับเพราะว่าฤดูร้อนของสหรัฐถ้าเราพูดถึง summer เนี่ยเราพูดถึง summer ในสหรัฐเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมสิงหากันยานะครับก็เป็นช่วงที่ต้องเก็บน้ำมันก็คือเดือนมีนาเมษาพฤษภานะครับก็เป็นช่วงเก็บน้ำมันเพราะงั้นเขาก็จะดูระดับ inventory พอหลังกันยาตุลาปุ๊บเนี่ยน้ำมันแก๊สโซลีนก็จะหยุดใช้เพราะว่ามันหมดหน้าร้อนของสหรัฐก็จะไปดูเรื่องน้ำมันเตาซึ่งเป็นเตรียมเมืองหน้าหนาวเพราะงั้นอากาศก็จะมีความสำคัญทางด้านราคานะครับสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของ โอเปก นะครับ โอเปก เองเนี่ยนะครับก็มีสมาชิกอยู่ประมาณสิบเอ็ดประเทศนะครับ โอเปก เองจริงๆก็คือเป็นประเทศผู้ส่งออกน้ำมันเป็นหลักนะครับทำไม โอเปก ถึงสำคัญก็คือในโลกนี้เราใช้น้ำมันอยู่ประมาณเก้าสิบล้านบาร์เรล โอเปกคุมอยู่หนึ่งในสามคือสามสิบล้านและเป็นหนึ่งในสาม ที่ใช้ในการส่งออกก็คือในการค้าขายจริงๆประเทศนะครับที่ตอบได้เดี๋ยวไทยออยล์มีรางวัลนะครับใครทราบว่าประเทศที่ผลิตได้มากที่สุด
เป็นอะไรคะรางวัล
ไม่บอกเดี๋ยวต้องตอบก่อน
หุ้นหุ้นหนึ่งหมื่นหุ้นสำหรับไทยออยล์
เอาเอาน้ำมันเป็นหนึ่งลิตรก่อนก็แล้วกันนะครับแต่ว่าแต่ว่าประเด็นนี้ประเทศที่ผลิตน้ำมันมากที่สุดคือรัสเซียนะครับแต่ว่าไม่ได้ส่งออกมากเพราะเขาใช้เองเยอะนะครับจริงๆแล้วแต่ว่าประเด็นที่สำคัญคือองค์ประกอบเหล่านี้เป็นองค์ประกอบที่มีความสำคัญมากแต่วันนี้เองตัวที่สำคัญที่สุดคือเรื่องเศรษฐกิจโลกครับ เป็นตัวเศรษฐศาสตร์ที่สำคัญว่าวันนี้ที่ปั่นป่วนกันหมดก็คือ downgrade ของเอ่อ Standard and Poor's ของสหรัฐเองเนี่ยทำโลกปั่นป่วนไปหมดเลยนะครับเพราะว่าประเด็นที่สำคัญคืออย่างนี้ครับ ถ้าเรามองแล้วนะครับพี่น้อง สามสี่ คนเนี่ยนะครับถ้าราคาโดยธรรมชาติเนี่ยถ้าราคาอัตราแลกเปลี่ยนตกลงคือ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยตกลงเนี่ย หุ้นจะตก น้ำมันจะขึ้นทองคำจะขึ้นนะครับอันนี้เป็นทฤษฎีที่ใช้มาประมาณ สามสี่ ปีแล้ว แล้ว เมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ย ทฤษฎีใหม่ก็คือน้ำมันจะขึ้นมากกว่าทองเพราะว่าคนมีความเชื่อว่าเศรษฐกิจโลกยังเจริญเติบโตมากแต่วันนี้มันกลับกันครับวันนี้เองเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วมีปรากฏการณ์ใหม่ หุ้นตก น้ำมันตกทองคำสูงพุ่ง ก็แสดงว่าทฤษฎีใหม่ก็คือความเชื่อว่าถ้าเศรษฐกิจของโลกมันไม่ดีเนี่ยน้ำมันก็จะลงตาม แต่อย่างว่านะครับ มีขึ้นก็ต้องมีลงนะครับเพราะงั้น
ค่ะ
เราก็ยังเชื่อนะครับว่าน้ำมันคงไม่ได้ยืนอยู่ในระดับนี้นะครับเพราะงั้น Oil Future มีอนาคตครับ
ค่ะ เช่นเดียวกับหุ้นท็อปตกตอนนี้ก็มีโอกาสขึ้นในวันข้างหน้าซื้อได้
ใช่ครับผมก็ภาวนางั้นนะครับ
สรุปว่าออยนี่มีนิสัยยังไงคะ
ออยมีนิสัยดุดันครับออยมีนิสัยดุดันคืออย่างนี้ครับที่น่าสนใจของน้ำมันของ Oil Future คืออย่างนี้ครับมันมีลุ้นครับ
ค่ะ
มันมีลุ้นครับจริงๆมันก็มีลุ้นทุกตัวนะฮะแต่ว่าถ้าเรามองแล้วเนี่ยนะครับถ้าเรามองว่าลุ้นที่น่าจะมีต้องใช้เทคนิคในการศึกษามากที่สุดคือน้ำมัน ถ้าเราดูว่าที่ยากที่สุดคือทองคำนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าทองคำเนี่ยไปใช้ทำอะไรบ้างทองคำใช้เป็นเอ่อเป็นเงินหรือเปล่า ทองคำใช้เป็นเครื่องประดับหรือเปล่าทองคำใช้ในอุตสาหกรรมหรือเปล่านะครับทองคำเป็นกลไกในการป้องกันความเสี่ยงของของทุกอย่างหรือเปล่าเพราะฉะนั้นทองคำเนี่ยจะดูยากที่สุด ตัวที่ยากที่สองก็คือตัวที่ยากที่ตัวตัวทองคำนี่จะเป็นตัวที่จะดูอะไรแทบไม่ได้เลย คราวนี้ดูหุ้นถ้าเรามาดูหุ้นนี่เราดูแล้วฮะเราดูตัวเลขเราดูย้อนหลัง
ค่ะ
นะครับทางอดีตตลาดหลักทรัพย์เองนะดูนะครับปีที่แล้วปรากฏ ผลประกอบการเท่าไหร่นะครับก็เป็นตัวเลขที่ทางนักบัญชีเขา สรุปขึ้นมานะครับส่วนราคาในอนาคตก็ถามผู้สื่อข่าวผู้สื่อข่าวว่าถามคุณราคาเท่าไหร่ก็ราคาก็ใกล้ๆกันนะครับว่าราคาเป็นเท่าไหร่แต่ว่าผมเรียนว่าน้ำมันเนี่ยเป็นตัวน่าสนใจเพราะว่า
ค่ะ
มันมีบทวิเคราะห์มันมี challenge อยู่หลาย factor มาก ที่ผมเรียนมา สี่ห้า factor เนี่ยมันเป็นได้ทุก factor แต่ปัญหาว่าเกิดอะไรขึ้นมันจะมากกว่าน้อย
ค่ะ
วันนี้เกาหลีเหนือเกิดอะไรขึ้นไม่มีผลกระทบต่อน้ำมันไนจีเรียเกิดอะไรขึ้นไม่มีผลกระทบต่อน้ำมันกลายเป็นตัวเลขทางเศรษฐกิจเมื่อห้าปีที่แล้วนะครับถ้าอิหร่านพูดอะไรทีน้ำมันขึ้นลงเลยเพราะงั้นวันนี้มันอยู่ที่ปัจจัยในความเป็นห่วงเป็นใยหรือเป็นจุดสนใจของโลกอยู่นะครับ
ค่ะ อืมค่ะเดี๋ยวคงได้กลับมาถามคุณสุรงค์อีกทีหนึ่งนะคะเพราะโอเปกก็ควบคุมน้ำมันอยู่เหมือนกันนะคะไม่แน่ใจว่าตรงนี้เป็นตัวแปรหรือเปล่าแต่ว่าทองคำไม่มีใครควบคุมนะคะมันค่อนข้างจะกระจายมันก็อาจจะทำให้ราคาได้รับการดูแลเป็นพิเศษเหมือนกันนะคะจากกลุ่มโอเปกถามพี่ตุ๊กนิดนึงนะคะพี่ตุ๊กตกลงว่าสัญญาที่เราจะนำมาซื้อขายกันเนี่ยสำหรับ oil future เนี่ยเราอิงกับน้ำมันที่ไหนคะเพราะว่าตอนนี้มีตั้งสามตลาดนะคะน้ำมันใช่ไหมคะที่ขุดขึ้นมาได้
คงเรียนนิดนึงนะคะว่าในเรื่องของทองคำที่บอกว่าตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยทองคำเนี่ยเมื่อสัก สี่ห้า ปีก่อนเนี่ยทองคำเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้ไปในอุตสาหกรรมจริงๆทำเครื่องประดับทำอะไรนะคะแต่ณวันนี้เนี่ยทองคำได้กลายสภาพอย่างสมบูรณ์มาเป็น
ค่ะ
investment asset ไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่เรียนก็คือว่ามันคาดการณ์ได้ยากเพราะว่า supply ก็มีจำกัดแต่ว่าทุกคนเนี่ยมัน turn กันเป็น investment ไปหมดแล้วนะคะแล้วก็ในเรื่องของน้ำมันเองเนี่ยก็อย่างที่เมื่อกี้ที่คุณพงษ์พันธ์ได้กล่าวว่าเรามีตั้งแต่ในเรื่องของ
ค่ะ
ดับเบิลยู ที ไอ คือ West Texas ใช่ไหมคะที่ใช้เฉพาะในกลุ่มของประเทศอเมริกานะคะแล้วก็มี Brent ที่ส่วนใหญ่ก็ base ตอนแรกก็มาจากลอนดอนนะคะแล้วก็มีดูไบใช่ไหมคะที่ส่วนใหญ่ดูไบก็คงจะเป็นน้ำมันที่เรามาใช้ในการที่กำหนดราคาในประเทศไทยที่อ้างอิงเพราะว่าเข้าใจว่าเรา
ค่ะ
import มาจากแถบนั้นมากกว่านะคะแต่แต่ต้องเรียนจริงๆว่า
ค่ะใกล้สุด
ทางด้านดูไบเองเนี่ยจะเป็นอะไรที่ใช้ใช้จริงแล้วก็ใช้ในตลาด โอ ที ซี ที่เมื่อกี้มี
ค่ะ
Platts อะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นการ quote มาจากทาง dealer กันเป็นส่วนใหญ่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอะไรที่ใช้ไปในเรื่องของการลงทุนเป็นอะไรที่ไปใช้ในเรื่องของ futures เนี่ยในโลกนี้เนี่ยมีอยู่สองตัวหลักๆก็คือ ดับเบิลยู ที ไอ นะคะกับในเรื่องของ Brent ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยก็อย่างที่เห็นก็คือว่าเหตุที่ตลาด NYMEX NYMEX ก็คือ New York Mercantile นะคะตอนนี้จริงๆตลาดนั้นถูกซื้อไป เป็นของ Chicago Mercantile ไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าถ้าในอเมริกาจริงๆก็จะซื้อขายอะไรที่เป็น future เกี่ยวกับ NYMEX นะคะแล้วก็เกี่ยวกับ ดับเบิลยู ที ไอ นะคะแล้วก็ถ้าเกิดในโลกนี้อย่างที่ ไอซ์ เขาค้าขายกันเนี่ยก็จะค้าค้าขายอะไรเกี่ยวกับ Brent และเพราะฉะนั้น Brent เนี่ยจะเป็นอะไรที่เรียกว่าใช้กว้างขวางอยู่ในโลกนี้นะคะตั้งแต่ที่ลอนดอนและในประเทศอื่นๆที่ ในรัสเซียก็มีนะคะในรัสเซียเนี่ยขาย Oil Future มากทีเดียวนะคะแล้วก็อ้างอิงกับ Brent เพราะฉะนั้นตัว Oil Future ที่เราจะเปิดซื้อขายกันเนี่ยก็จะซื้อขายโดยอ้างอิงกับราคาน้ำมันดิบ Brent นะคะ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็เรียกว่า ถ้าเกิดใครเห็น Brent ตอนนี้อยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยแปดเหรียญนะคะต่อบาร์เรล เราเวลาซื้อขายอยู่ในกระดานตลาดอนุพันธ์เนี่ยก็จะใช้ราคาตรงๆนะคะแต่ใช้ราคาไทยก็คือราคาเงินบาทเพราะฉะนั้นก็เอาราคา ยู เอส ดอลลาร์นั่นแหละแปลงมาว่าถ้าวันนั้นเช่นดอลลาร์เป็นสามสิบบาทต่อเหรียญก็คูณสามสิบบาทเข้าไปก็จะเป็นราคาคล้ายๆทองเลยค่ะว่าทองตอนนี้ตอนนี้ลดลงหน่อยนึงนะคะเมื่อเช้า หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญตอนนี้ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าเหรียญเนี่ยเขาก็จะคูณออกมาแล้วก็มาซื้อขายบนกระดานตลาดอนุพันธ์เราก็จะใช้ ตัว Brent เนี่ยเป็นตัวอ้างอิงแล้วก็เวลาเรา mark to market อะไรต่างๆนะคะเราก็เรียกว่าไปใช้เราจ่ายเงินนะคะไปใช้ของ Brent เนี่ยมาในการที่จะ mark to market ต่างๆ
ค่ะขนาดสัญญาเท่าไหร่คะ
ขนาดสัญญาก็หนึ่งร้อยบาร์เรลนะคะหนึ่งบาร์เรลประมาณหนึ่งร้อยแปดเหรียญใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าหนึ่งร้อยบาร์เรลต่อมูลค่าสัญญาเนี่ยก็จะประมาณสัก สามแสน กว่าบาท นะคะก็ออกมาประมาณ สามหมื่น กว่าเหรียญใช่ไหม
ค่ะ
สามสามสามพันกว่าเหรียญนะคะก็เป็น สามแสน กว่าบาทนะคะก็เรียกว่าเป็นขนาดที่อาจจะน่าจะอยู่ประมาณกลางๆนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราเปรียบเทียบใครเคยตัว Gold Future สิบ บาทนะคะตอนนี้หนึ่งบาททองคำเราอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ถ้าสิบบาทก็ สองแสนเจ็ดหมื่น นะคะตัวออยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สามแสน กว่าบาท
สามแสนนี่วาง margin ก็ประมาณสิบเท่า
Margin ยังไม่ได้กำหนดนะคะ Margin เนี่ยต้องรอนิดนึง
ไม่ไม่เท่าไม่เท่าโกเหรอคะไม่เท่า gold future
อาจจะไม่เท่าเพราะว่าคงจะต้องดูความผันผวนนะคะโดยที่เราวัดในเรื่อง เขาเรียกว่าค่าความผันผวนเนี่ยจะมากกว่าตัวโกอยู่บ้างนะคะต้องเรียนว่าน้ำมันจะผันผวนกว่าทองนะคะก็เลยมากกว่าถ้าเกิดเราดูนะคะ
ค่ะ
silver เราก็จะเก็บค่า margin เนี่ยสูงกว่าเพราะว่าตัว silver จะผันผวนมากกว่าราคาทองคำเราเห็นราคาทองคำสูงๆเนี่ยนะคะแต่เวลาเขาเคลื่อนไหวเนี่ยมีคนเคยบอกว่าราคาทองคำเนี่ยมันช้านะคะเพราะฉะนั้นกว่าเขาจะเดินเยื้องย่างเหมือนเขาเดินดูหนักๆนะคะแต่ว่าเขาเยื้องย่างมันช้าๆหน่อยค่ะแต่ว่าน้ำมันกับตัว
ค่ะ
silver เนี่ยตัวเบาค่ะกระโดดไว นะคะก็ก็จะผันผวนเยอะค่ะ
ค่ะแต่ margin น่าจะมากกว่าทอง
ค่ะน่าจะมาก
ถ้าถ้าดูค่าความผันผวน
คิดเป็นอัตราเปอร์เซ็นต์น่าจะมากกว่าทองแต่ว่า เวลาที่เราจะประกาศเนี่ยเราจะประกาศประมาณสักก่อนสองสัปดาห์ก่อนที่เราจะเปิดซื้อขายเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะวัดจริงๆเลยนะคะว่าราคาตัวน้ำมันเบรนท์เนี่ยนะคะมันเคลื่อนไหวอย่างไรก่อนที่เราจะเปิดซื้อขายเพราะสมมุติเราประกาศวันนี้ใช่ไหมคะเราก็จะได้แต่ตัวเลขเมื่อวานจนถึงถอยหลังกลับไป นะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ค่อยจริงเพราะเราจะเปิดซื้อขายในเดือนตุลาใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะไปวัดใกล้ๆเดือนตุลาเพื่อให้ตัวการวางเงินหลักประกันทั้งหลายเนี่ยใกล้เคียงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตลาดมากที่สุดแล้วก็ค่า margin ตัวนี้เรียนนิดนึงนะคะว่าปรับเปลี่ยนได้นะคะเพราะว่าเช่นณวันนี้เราคิดค่า margin เท่ากับเท่านี้เท่ากับเราย้อนเวลากลับไปประมาณเช่นตั้งแต่หกสิบวันเก้าสิบวันเนี่ยนะคะเพราะว่าเราเดินไปข้างหน้าเวลามันก็เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นปรับเปลี่ยนได้ถ้าผันผวนมากขึ้นอาจจะเรียก margin มากขึ้น
ค่ะ
ถ้าผันผวนน้อยลงก็ลด margin นะคะ
ความผันผวนเท่าๆกับ silver ไหมคะ
ใกล้เคียงแต่น้อยกว่านิดหน่อยน้อยกว่านิดหน่อย
ฉะนั้นวางหลักประกันก็อาจจะ
อยู่กลางๆค่ะกลางๆค่ะใช่ค่ะ
ไม่เท่า กลางๆนะคะไม่ไม่ถึง silver ซะทีเดียวใช่ไหมคะ ค่ะ ถามพี่หมูนิดนึงนะคะว่าระหว่างทองเมื่อสักครู่นี้ทางคุณสุรงค์บอกว่าทองเนี่ยวิเคราะห์ยากกว่าน้ำมัน ก็เป็นเพราะคุณสุรงค์อยู่ในน้ำมันไงฮะก็เลยบอกวิก็เลยบอกน้ำมันเนี่ยวิเคราะห์ง่ายกว่านะคะเชี่ยวชาญน้ำมัน ถามพี่หมูดีกว่านะคะในฐานะที่อยู่โบรกเกอร์คิดว่าระหว่างทองกับน้ำมันเนี่ยถ้าเข้ามาเทรดจริงๆอันไหนมันน่าสนใจมากกว่ากันแล้วความแตกต่างกันในเรื่องของการลงทุนจะเป็นยังไงคะ
ผมคิดว่าการถ้าเราเป็นนักลงทุนนะครับ การที่เรามี underlying asset ที่หลากหลาย หรือสินค้าอ้างอิงที่หลากหลายเนี่ยก็ทำให้เรามีทางเลือกได้มากขึ้น
ค่ะ
นะครับ ถามว่าอะไรน่าสนใจกว่าอะไรเนี่ย ก็คง